ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อที่สองเกี่ยวกับความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี้เรามีอยู่ใน จิตในใจทุกคนนะครับ อ้าวนักเรียนบางคนอาจจะถามว่าอ้าวทำไมคุณครูถึงพิมพ์สีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับสีแดงก็หมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะครับ อ่าเหมือนกับธงไตรรงค์ของเรานะครับเหมือนกับธงไตรรงค์เราไปดูกันเลยว่าหน่วยที่สองนี้ มีเนื้อหาที่เราจะเรียนกันอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย ในหน่วยที่สองนี้ รักชาติศาสนานะครับศาสนานี้ก็จะมองไม่เห็นชัด สีน้ำเงินก็ได้นะครับ ชาติศาสนา เห็นแล้วเนาะครับ สำหรับ วันสำคัญที่เกี่ยวกับชาตินี้ก็จะประกอบไปด้วยสามวันวันภาษาไทยวันเด็กแห่งชาติแล้วก็วันรัฐธรรมนูญ แล้วก็วันอื่นๆเดี๋ยวจะเสริมเดี๋ยวคุณครูจะ เชื่อมโยงและเสริมให้นะครับสำหรับในที่สอง วันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาก็จะมีสามวันวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาแล้วก็วันอาสาฬหบูชา หรือที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าวันวิสาขบูชาคือวันพระพุทธ วันมาฆะคือวันพระธรรมวันอาสาฬหบูชาคือวันพระสงฆ์อ่าเดี๋ยวเราเรียนวิชาสังคม อ่าเดี๋ยวครูเขาจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับวันพระพุทธพระวิสาขะวันพระพุทธวันมาฆะวันพระธรรมแล้วก็วันอาสาฬหบูชาวันพระสงฆ์เป็นยังไงอ่า ต่อไปวันที่สามวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ก็ จะยกตัวอย่างมาสามวันก็วันสมเด็จพระมหาเถราชเจ้าหรือรัชกาลที่หก แล้วก็วันที่ห้าธันวา วันปิยมหาราชวันที่ห้าธันวาก็วัน ประสูติของ คล้ายวันประสูติของรัชกาลที่เก้านะครับสำหรับวันที่ วันปิยมหาราชคือวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็วันสำคัญอื่นเดี๋ยว คุณครูจะ เชื่อมโยงแล้วก็จะอธิบายต่อไปนะครับ สำหรับสาระสำคัญของสามสถาบันนี้ก็ มีความสำคัญ เป็นสถาบันหลักของคนไทยทั้งชาตินะครับที่คนไทยทั้งชาติ ไม่ว่าจะ นับถือถือศาสนาอะไรที่อยู่ใน แผ่นดินไทยก็ ก็ควรเคารพหมายความว่า ต้องเคารพและเทิดทูนเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือจงแสดงความจงรักภักดี ภาคภูมิใจที่ ที่เรามีชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับ สำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นี้ก็จะแตกต่างกันไป เราไปดู พระบรมราโชวาท พระบรมราโชวาท ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระราชทานแก่ทหารรักษาพระองค์นะครับว่า ความจงรักภักดีต่อชาตินั้น คือความสำนึกตระหนักในคุณของแผ่นดิน อันเป็นที่เกิดอาศัยซึ่งทำให้บุคคล เกิดความภูมิใจในชาติกำเนิดและมุ่งมั่นที่จะทำรงรักษาประเทศชาติไว้ให้เป็นอิสระและมั่นคงนะครับ อันนี้พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ทหารรักษาพระองค์ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ณพระลาน พระราชวังดุสิตวันพุธที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อันนี้หมายความว่า พระพระมหากษัตริย์หรือว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา พระบรมราโชวาทเนี่ยพระราชทานให้ทหารมีความจงรักภักดีต่อชาติ ถือว่าเป็นเลือดเป็นเนื้อ เส้นสายโลหิตใหญ่เลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานี้เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะ เปิดเปิดเพลงให้นักเรียนฟังนะครับ เกี่ยวกับความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับไปฟังกันเลย อาจจะฟังไม่ไม่ไม่จบแล้วก็ขอให้นักเรียน ได้ฟังนะครับแล้วก็ เกิดใจรัก ใจรักความเป็นมาของชาติศาสนา
ที่สุดในโลก เมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่าร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้จะไม่มีวันจืดจาง พ้องเราจะเคียงข้างด้วยพลั รักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทย คือมีชาติศาสน์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย
ครับ โอเคนะครับ ก็เป็น เพลงเกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับชาติ ให้นักเรียนฟังเพื่อว่าจะให้นักเรียนเกิดความรักชาติ รู้จักความเป็นมาแล้วก็ รู้จักหวงแหนนะครับ ต่อไปเราไปดูวันสำคัญเกี่ยวกับชาติที่เกี่ยวกับวันภาษาไทยนะครับ วันภาษาไทยนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าของทุกปี เป็นวันที่คนไทยควรตระหนัก ถึงคุณค่าความเป็นมาของภาษาไทยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมทางภาษา ซึ่งเราทุกคนควรควรอนุรักษ์นะครับ ประวัติความเป็นมาของวันภาษาไทยนี้ มีขึ้นเพื่อระลึกถึงความสำคัญของภาษาไทย หมายความว่า ระลึกถึง สมัยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายเสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกนะครับ ดัดแปลงมาจาก อักษรมอญและเขมรนะครับ มีทั้ง สระพยัญชนะวรรณยุกต์เพื่อใช้แทนความหมายและเสียงต่างๆในภาษาไทย ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นอักษรไทยที่เราใช้กันอยู่ ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ความเป็นมาของภาษาไทย สำหรับวันภาษาไทยแห่งชาตินี้ประกาศครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสอง นะครับ โดยมีความเป็นมาจากเหตุการณ์ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยเสด็จไป อภิปราย หรือว่า ไปอภิปรายหัวข้อปัญหาการใช้ภาษาไทย การใช้คำ คำต่อคำเชื่อมคำสมาสนธิพวกนี้ ในการประชุม ชุมนุมภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์วันที่ยี่สิบเก้านะครับ พศสองห้าศูนย์สอง พระองค์ทรงแสดงความห่วงใยในการใช้ภาษาไทย มีพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่าเรา หมายความว่าเราทุกคนโชคดีที่มีภาษาเป็นของตนเอง มีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ สำหรับปัญหาเฉพาะในด้านรักษาก็มีหลายประการหนึ่ง ที่ที่ขีดข้อความไว้นะครับหนึ่ง เราหมายความว่าเราต้องรักภาษารักษาภาษาไทยให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ในการออกเสียง ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนอย่างหนึ่ง เรียกว่ารักษาให้บริสุทธิ์การใช้คำมาประกอบประโยค ไม่ใช้คำควบกล้ำ คำ ฟุ่มเฟือยประมาณนี้นะครับนับเป็นปัญหาที่สำคัญแล้วก็ประการที่สาม ประการที่สามนี้คือความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่ง เราเองนึกว่าไม่เพียงพอแต่ก็เพียงพอนะครับ ต่อไปเราไปดู หลักศิลาจารึก ศิลาจารึกนี่มีสี่ด้านด้านที่หนึ่งก็พูดถึงเกี่ยวกับ กษัตริย์กษัตริย์พ่อขุนรามคำแหงนะครับด้านที่สองก็พระราชประวัติพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง ด้านที่สี่ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ พระราชประวัติของ กษัตริย์แล้วก็องค์อื่นๆเศรษฐกิจด้านที่สี่ก็เศรษฐกิจความเป็นอยู่การเมืองการปกครองนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับประมาณประมาณนี้นะครับ เรื่องของการปกครอง การปกครองก็จะมีเรื่องของการปกครอง ด้านที่สอง ต่อไปเราไปดูความสำคัญของภาษาไทย ความสำคัญของภาษาไทยนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ ทรงปลูกฝังให้คนไทยทุกคนรู้จักการใช้ภาษาไทยเพราะว่าเป็นสมบัติทางวัฒนธรรม ทรง ที่ทรงคุณค่านะครับ สองยกระดับมาตรฐานในเรื่องของการสอนภาษาไทย สามเปิดโอกาสให้หน่วยงานทั้งภาครัฐ และก็เอกชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริม ภาษาให้เป็น ภาษาประจำชาติหมายความว่าภาษาไทยก็เป็นภาษาประจำชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ เผยแผ่ความรู้นี่ให้เป็นประโยชน์ในรูปแบบต่างๆในเรื่องของการสื่อสารการพูดพวกนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูกิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับภาษาไทยสำหรับกิจกรรมวันภาษาไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เรา เราเราไม่ได้จัด เพราะว่าเพราะว่าสถานการณ์โควิดทุกปีก็ก็จัดเป็นประจำโดยส่วนมากกิจกรรมในวันสำคัญเกี่ยวกับวันภาษาไทยนี้ก็จะมีกิจกรรมการแต่งคำขวัญ แล้วก็การประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกองการประกวดเขียนเรียงความ สำหรับการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยแก้วเป็นอย่างไรร้อยแก้วก็พูดถึงในเรื่องของการเขียนเรียงความ เขียนเรียงความพวกนี้ ร้อยกองก็พวก พวกกลพวกนี้นะครับกลฉันทลักษณ์พวกนี้ โอเคนะครับ ต่อไป เราไปดูวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติ เกี่ยวกับเด็กเรื่องของเด็ก หมายความว่าเรื่องของเด็กก็เป็นวันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ ของเดือนมกราทุกปีเป็นวันที่ให้ความสำคัญกับเด็ก และว่าเยาวชนซึ่งเด็กเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศในอนาคต จึงมีการจัดงานวันเด็กขึ้นมากมายในประเทศไทยแล้วก็มีนายกรัฐมนตรี แต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ได้มอบคำขวัญให้กับเด็กเยาวชนเป็นประจำทุกปี คำขวัญก็จะมี มีอะไรบ้างเราก็ค่อยไปดูกันนะครับสำหรับประวัติเราไปดูประวัติของวันเด็กแห่งชาติกันก่อนว่าเป็นมาอย่างไรสำหรับวันเด็กแห่งชาติกำเนิดขึ้นครั้งแรกในตรงกับวันจันทร์ วันจันทร์ตุลาคมนะครับไม่ใช่วัน วันที่ เดือนหมายความว่าวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะครับ สมัยก่อนจัดครั้งแรกนี่วัน วันจันทร์ นี่นะครับ นักเรียนจำไม่ได้นะครับ อันนี้ครั้งแรกในวันจันทร์ของเดือนตุลาคมปีสองสี่เก้าแปดตาม ตามที่ นาย วี เอ็ม กุลกานีนะครับ สหพันธ์เด็กหมายความว่าเป็นองค์กร สวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศและสหประชาชาติ World Day เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กเยาวชนนะครับปลูกฝังต่อมาต่อไป คนไทยเราก็ ต่อมาต่อไปคนไทยก็ไม่สะดวก ไม่สะดวกจัดงานวันเด็กขึ้น วันที่สามนี้วันที่สามนะครับ จัดวันเด็กขึ้นตาม ตามมติขององค์การสหประชาชาติต่อมาคณะมนตรีของประเทศไทยเราก็เห็นว่าช่วงเดือนตุลา มันเป็นช่วงฤดูฝน หมายความว่าฝนตก ก็ทำกิจกรรมวันเด็กไม่สะดวก อีกทั้งวันจันทร์ก็เป็นวันที่ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ ไม่สามารถที่จะพาบุตรหลานมามาร่วมงานได้ ก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่าประชุมกันพวกคณะรัฐมนตรีสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนจาก วัน วันที่สามตุลาสองสี่เก้าแปดมาเป็น มาเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมแทน ประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยแปดจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ จนกระทั่งปัจจุบัน นี่นะครับ ต่อไปเราไปดูคำขวัญแรกอ่า ก็จะถามว่า ถ้าในแบบคำถามถามว่าคำขวัญแรกของนายกรัฐมนตรีจอมพลปปกับแปลกคนเดียวกันนะครับป จอมพลปพิบูลสงครามคำขวัญวันเด็กแห่งชาติครั้งแรกเมื่อปีสองสี่เก้า สองสี่เก้าเก้า จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและส่วนรวมนะครับ สำหรับ พลเอกชาติชายชุนวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คำขวัญก็รักชาติศาสน์กษัตริย์ใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม ต่อมา ปัจจุบัน ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันคำขวัญของพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ก็ได้ได้ให้ในปีปัจจุบันก็ มีข้อความว่าเด็กไทยวิถีใหม่ร่วม ไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมนะครับนักเรียนนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ หรือแคปหน้าจอไว้ไว้ทำทำในแบบฝึกหัด Google Form นะครับ โอเค เราไปดู กิจกรรมนะครับ กิจกรรมวันเด็กมีอะไรบ้าง กิจกรรมทุกปี ทุกปีก็จะมีกิจกรรมในเรื่อง ของการเล่นเกมฝึกให้เด็กกล้าแสดงออกแล้วก็มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา แล้วก็จะมีซุ้มมีโซนอาหารมีปาลูกโป่งมี กินวิบากพวกนี้นะครับแต่ปีนี้ ปีนี้บางท้องที่ก็จัดนะครับบางท้องที่ก็จัดบางท้องที่ก็ไม่ได้จัดครับ ถ้าถ้าโควิดถ้าโควิด หาย ปีปีต่อไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้าปีต่อไปทางโรงเรียนเราก็จะจัดนะครับก็จะจัด จัดเพื่อที่จะให้นักเรียนให้นักเรียนให้ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กของเรา ต่อไปเราไปดู กิจกรรม อันนี้เป็นกิจกรรมวันเด็กนะครับต่อไปเราไปดู วันรัฐธรรมนูญ <coughs> วันรัฐธรรมนูญนะครับวันสำคัญเกี่ยวกับชาติรัฐธรรมนูญ วันรัฐธรรมนูญนี้ เกิดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่เจ็ด ก็ ชื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้านะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับ พระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรก หรือว่าฉบับถาวรให้ให้แก่ประชาชนชาวไทยเมื่อวันที่สิบ ธันวาคมสองสี่เจ็ดห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูป รูปภาพเมื่อเราไปที่กรุงเทพอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตย เราก็จะเจอ ที่ถนนพระราชดำเนินเราก็จะเห็นใน ไอเสานี่ สี่เสา <coughs> เกี่ยวกับการพระราชทานธรรมนูญ ธรรมนูญแต่ก่อนเรียกว่าธรรมนูญรัฐธรรมนูญ อันนี้จะเป็นพานพระราชทานธรรมนูญนะครับ เราไปดูวันรัฐธรรมนูญนี้คือ วันที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงการมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะครับ ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดหรือว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในได้พระราชทานแก่ ปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่สิบ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์และการเมืองไทย หมายความว่าสมัยก่อนนี้มีการปกครองไม่ใช่ปกครองแบบประชาธิปไตยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งมาจนถึงรัชกาลที่เจ็ด ก็ปกครอง ปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่สมัยรัชกาลที่ห้าก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนรูปแบบการปกครองรัชกาลที่หกก็ทรงศึกษาในรูปแบบของการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยการจำลอง จำลองเมืองดุสิตธานีในเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตย แต่ก็หมายความว่าเมืองไทยของเรายัง ยังไม่มีความพร้อมยังไม่มีความพร้อมที่จะปกครองแบบประชาธิปไตย ถามว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยนี้ ได้มาจากประเทศใดก็ได้มาจากประเทศประเทศอังกฤษนะครับประเทศอังกฤษเป็นประเทศแม่แบบ ประเทศแม่แบบในการปกครองประชาธิปไตย แต่สหรัฐอเมริกาก็ ปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ก็ปกครอง มีประธานาธิบดี มีประธานาธิบดีแต่ปกครองแบบประชาธิปไตย โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับ ต่อไปเราไปดู อันนี้ประวัติรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คณะราษฎรทำการอภิวัตสยามนะครับ แต่ก่อนประเทศไทยเราเรียกว่าประเทศสยามสยามนะครับ หลังจากที่ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรก เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ สองสี่เจ็ดห้าเปลี่ยนแปลงก็ จากเนี่ยจากการปกครองสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็เปลี่ยน เปลี่ยนแผ่นดินเป็นประเทศไทย นะครับ เมืองไทยเรา ประเทศไทยเรา ตั้งแต่สมัยสองสี่เจ็ดห้าจนถึงสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ใช้รัฐธรรมนูญทั้งหมด ยี่สิบ ฉบับนะครับ ยี่สิบ ฉบับ บางก็เรียกธรรมนูญนี่ครับธรรมนูญการปกครอง ธรรมนูญ ก็เรียกต่างกัน อันนี้พระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติธรรมนูญ อันนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามนะครับ อันนี้ก็ราชอาณาจักร ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร แตกต่างกันนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูกิจกรรมในวันสำคัญเกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญ โดยส่วนมากก็จะเป็นการ บำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองฉลองณพระที่นั่งอนันตสมาคมทุกปีก็จะมีการวางพวงมาลา ถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดนะครับ ก็จะมีการประดับธงชาติบริเวณ อาคารบ้านเรือนมี การจัดงานเด็กไทยรักรัฐสภาพร้อมเปิดโอกาสให้ตัวแทนเยาวชนได้สัมภาษณ์แลกเปลี่ยน สนทนาหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ เราก็จะประกาศปรากฏเห็นในสถาบันพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สถาบันพระปกเกล้าก็มาจากมาจาก ชื่อของ นี่นะครับชื่อของรัชกาลที่เจ็ดสถาบันพระปกเกล้าตรงนี้ เจ้าคุณลาดกระบังเนี่ยนะครับโอเค สำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองที่พูดถึงในเรื่องของความรักชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติ เราก็ได้เรียนไปในสามหัวข้อวันสำคัญเกี่ยวกับ วันภาษาไทยวันสำคัญเกี่ยวกับวันเด็กแล้วก็วันสำคัญเกี่ยวกับวันรัฐธรรมนูญ สัปดาห์ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมา ทบทวนทบทวนให้แล้วก็มาเสริมว่า วันสำคัญเกี่ยวกับชาติมีวันอะไรอีก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบการนำเสนอคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขยันซื่อสัตย์ประหยัดและก็อดทน มีวินัยต่อตนเองเป็นเด็กดีพลเมืองดีของชุมชนโอเคนะครับสวัสดีครับขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ